สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีคอมเมนต์มาถามว่า จักรเย็บผ้าที่เย็บไปแล้ว พอ เย็บไปพอเปิดติดแล้วเย็บไปมันดับนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ส่วนมากที่เคยเจอมาก็ พอเราเปิดติดแล้วเย็บไปแล้วมัน ดับ ส่วนมากที่เคยเจอนี่จะ ตามที่ หนึ่งเราไปเช็คดูที่ ปลั๊กเสียบดูก่อนนะครับ ว่าขาปลั๊กเสียบมันแน่นมันแข็งแรงมาตรฐานดีไหมตรงที่เสียบไฟมาดีไหม ขาปลั๊กที่ แบบนี้นะครับ นี่ เราไปเช็คดูก่อนว่ามันแน่นมันมีอะไรขาดจากตรงนี้ไหม เรามีอะไรขาดจากตรงนี้ไหม ถ้าไม่มี ก็มาดู ข้างในนี้นะครับเนี่ย มาดูตัวสวิตช์นะครับ ส่วนมากจะ ตามที่เจอนะครับ มันจะมีน็อตตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับน็อต ตัวนี้นะ ขันออกนะครับ เดี๋ยวเราขันออกมาก่อนนะครับ บางทีมันก็จะเป็นหัวแบนหัวแฉกแล้วแต่เขาจะใส่มานะครับ ขันออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ มันหัวแบนอันนี้เราขันออกมาเลยนะครับ ชบ แล้วน็อตออกมาแล้ว พอขันน็อตออกมาแล้ว เราก็ดึงออกมาเลยนะครับง้างอย่างนี้นะครับ ง้างออกมา ฝั่งนี้เขาจะเป็นรูที่ เอาไปสวมมันไว้เฉยๆนะครับรูสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ ที่ผมอยากให้ดูข้างใน ตรง เปิดแฟลชก่อน ส่วนมากที่ มีอาการแบบนั้นนะครับ เรามาเช็คดูตรงที่หัว ตรง สัมผัสนะครับนี่ ตรงนี้หัวที่สัมผัสกันกับขานี้กับขานี้นะครับ แล้วก็ขานี้กับขานี้มันจะเป็นสะพานไฟนะครับ เวลาเรากดสวิตช์ตรงนี้มันจะ ปื๊ดลงไปนะครับมันจะเป็นตัวล็อก ตัวล็อกของขา ตัวนี้นะครับนี่ บางทีมันอาจจะไม่ถึงนะครับเราเอาตัวนี้มาดัดเอานะครับ อาจจะดัดมันโค้ง บางทีเรา กดมาก เรามาหาเหลี่ยมดัดตรงนี้ก็ขันน็อตตรงนี้2ตัวออกมานะครับ กลไกของตัวนี้มันก็ ให้เราดู สายไฟ นะครับสายไฟแล้วก็สองข้างนี้ มันสัมผัสถึงกันดีไหมเรากดลงไปนี่มัน เรามือกดลงไปนะครับ เห็นไหม ตอนนี้ไม่อย่าไปเสียบปลั๊กไว้นะครับตอนที่ทำนะถอดปลั๊กออกเลยนะครับ เราดูว่า สัมผัสตรงนี้มันไปถึงกันไหมเห็นไหมหัวเหล็กสองอันลงไปถึงกัน อืดไปถึงกันนะครับอืด สองข้างมันต้องถึงกันนะบางที หัวพวกนี้นะครับหัวเหล็กพวกนี้นะ บางทีมันอาจจะเกิดไฟ spark มันละลายตรงพลาสติกสีดำนี่มันร้อนนะใช่ไหมไฟมัน spark ตรงที่หัวคือมันไม่ถึงกันดีอ่ะ มัน spark มันจะทำให้ พลาสติกสีดำนี่อาจจะอ่อนไปตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้ ส่วนมากที่เจอนะ มันอาจจะทำให้ ขั้วตรงนี้ก็ได้ตรงที่ขันน็อตนี่มันละลายเพราะว่ามันร้อน มันก็จะพอมัน spark แล้วมันไม่ถึงกันมันร้อนถ้าเป็นแบบนั้นมันอาจจะยาก ถ้าเราดัดไม่ได้เราก็เปลี่ยน ซื้อตัวนี้มาใส่ใหม่นะครับไม่แพงนะครับตัวนี้ ตัวชุดนี้เราก็ต่อสายเหมือน กันนะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย ส่วนมาก จะไม่มีสายดินนะครับก็จะใช้แค่ สายประมาณนี้นะครับ สายตามที่เขาต่อก็ต่อตามเขานี่นะครับ ก็ เราซื้อแค่สวิตช์มามันก็จะเป็นชุดกล่องเลยนะ ชุดกล่องเลยนะครับ พอมันเป็นสวิตช์กล่องเราก็มาเอามาเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ตัวเดี๋ยวอธิบายตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ตัว ล็อกตัวนี้เห็นไหมเวลาเรากดลงมามันจะล็อกเพราะว่าที่มันล็อกกันอยู่ได้เพราะว่าสปริงตัวนี้ ช่วยดันให้มันเข้าไปในล็อกอยู่นะครับ ถ้าเรากดตัวสีแดงขึ้นโผล่ขึ้นมา ปั๊บปั๊บมันก็จะทำให้ขาตัวสีดำเนี่ยมันหลุด มันหลุดเห็นไหมจากแผ่นสีทอง แผ่นสีทองมันไปมันเด้งแล้วก็มันก็จะดันให้หลุดล็อกบาร์เขา บาร์ของเขาไปได้นะครับ ก็มีแค่ประมาณนี้นะครับ ถ้า จักรใคร เย็บไปแล้วเปิดแล้วติดพอเย็บไปแล้วดับนี่ก็ ลองมาเช็คดูตัวนี้นะครับ ก็มีประมาณแค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ แก้ไขตัวนี้ไปก่อนนะครับ ค่อยไปทำตัวอื่น ตามที่ในคลิปผมบอกเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ